โอ๊ดรถมือสองโอ๊ดเพชรยนต์คนดีคนเดิมขายรถมาเป็นร้อย
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับวันนี้เราอยู่กับช่องโอ๊ตรถมือสองนะครับช่องนี้จะเป็นช่องที่รวมรถครอบครัว 7 ที่นั่งแนว PPV ครับทั้ง Isuzu Mu-X Toyota Fortuner และรุ่นอื่นอีกหลายรุ่นนะครับวันนี้ผมเอา Mu-X ปี 18 มาให้ชมนะครับเป็นรถหน่วยงานของออมสินนะรถธนาคารสีชมพูครับเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร ตัว Navi ขับ 2 ครับคันนี้ราคาปรับลดลงมาเรื่อยๆนะตอนนี้เหลืออยู่แค่เพียง 639,000 บาท ก่อนหน้านี้ราคาขยับไปถึง 679,000 บาทเลยนะครับใครที่หารุ่นนี้อยู่นะครับต้องบอกเลยว่าล็อตเนี่ยเรามีเข้ามาเพิ่มเติมอีกแต่เหตุผลที่เอาคันนี้เข้ามาให้ชมเพราะว่าเป็นรถที่ปรับสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับใครที่ต้องการรถที่เป็น7ที่นั่งนะ PPV ในราคาที่แบบไม่แรง คันนี้เลยแนะนำนะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยว คลิปนี้ผมจะรีวิวให้เห็นทั้งภายนอกทั้งภายในว่าสภาพเป็นยังไงนะครับป้ายทะเบียนคันนี้นะครับ3878กทมนะแคปหน้าจอตรงนี้ถ้าสนใจคันนี้แคปหน้าจอรูปนี้แล้วทักมาหาผมได้เลยนะครับ639,000 บาทนะครับ ซื้อสดผมมีราคาพิเศษให้สำหรับคันนี้นะครับผมมีราคาพิเศษให้เลยสำหรับคนที่เป็น FC กันนะครับถ้าติดต่อมาหาผมผมดูราคาพิเศษให้นะครับฟรีโอนให้เลยแล้วก็ถ้าใครจัดไฟแนนซ์นะครับเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ประกันเครื่องเกียร์นะส่งรถสไลด์เรามีให้ครับค่างวดก็ผ่อนสบายครับ 11,000 โดยประมาณนะใครที่มีเงินเดือนประมาณ 20,000 บาทขึ้นไปนะผมเชื่อว่าคนที่มีรายได้ที่จะออกรถแบบนี้นะครับไม่มีใครต่ำกว่า 20,000 แน่นอนจะจบคนเดียวหรือกู้ร่วมกันก็ได้ตรงนี้เรามาคุยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงนะครับคันนี้ก็ ลูกค้าเนี่ยจะได้ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ที่เป็นโคมเดิมโรงงานนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้ครบเลยแล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้ นะ โคมเดิมนะครับ ลูกค้าบางท่านจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ขัดให้มันใสต้องบอกว่าอันนี้คือธรรมชาติของตัวชิลกันลมด้านหน้าของไฟหน้ามาแบบนี้นี่โคมเดิมแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราขัดเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งใสขึ้นมานะครับแต่เนี่ยได้ของเดิมและตัวรถจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินโครงสร้างเดิมไม่มีการจมน้ำชนหนักเข้ามานะครับ กระจกบานเดิมรอบคันมีการตรวจรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้ามีสติกเกอร์ inspection แบบนี้นะครับคือมีการตรวจรถมาแล้วเรามีใบ cer ให้เรามีใบรับรองให้นะตรวจสอบเรื่องโครงสร้างระบบไฟอะไรต่างๆว่าใช้งานทำงานได้ปกติเป็นเกรด5ดาวได้รับการแอดพูฟจากบริษัทชั้นนำทั้งญี่ปุ่นและเยอรมันและที่สำคัญแอดพูฟโดยบริษัทอีซูซุด้วย นะอันนี้บอกเลยนะก็คือการตรวจรถเนี่ยไม่ได้จบแค่เพชรยนต์กับบริษัทรับตรวจรถแต่ยังมี third party ที่3ก็คืออีซูซุนั่นแหละที่เป็นตัวแอปพูฟว่ารถคันนี้ผ่านมาตรฐานนะครับนะอันนี้ผมแจ้งไว้เลยนะทีนี้มาดูล้อแม็ก คันนี้แม็กเดิมของเขาจะเป็นแม็กล้อแม็กขอบ18ยางเป็นยางกู๊ดเยียร์ปี22นะฮะปี2 3 4 5 6น่าจะต้องมีการเปลี่ยนยาง นะเพราะว่ายางนี้เกิน4ปีแล้วเดี๋ยวเราต้องดูแลให้ใหม่ นะครับแล้วก็ในส่วนตัวแชสซีนะครับด้านหลังไม่มีการตัดต่อ ไม่มีร่องรอยการตัดต่อนะครับเหลี่ยมสัน ประตูข้างมือจับเหลี่ยมสันสวยชัดเจนมีบันไดข้างให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูท้ายให้ก่อนแล้วกันก่อนดูภายในนะคือรถแบบนี้มันเหมาะกับคนที่ พื้นที่น้ำท่วมบ่อยหรือพื้นที่เข้าออกที่แบบถนนไม่ค่อยเรียบนะครับหรือเอาไปเข้าท้องไร่ท้องนานะครับใครที่มีสวนมีไร่แบบนี้ก็ตอบโจทย์นะอาจจะมีรถเก๋งอยู่แล้วคันนึงมีกระบะคันนึงอยากได้7ที่นั่งที่เข้าพื้นที่ได้ก็ต้องคันนี้แหละนะครับ Isuzu Mu-X ปี 18 นะครับนะเหมาะกับการใช้สอยมากๆหน้าเดิมท้ายเดิม นะครับเนี่ยดูรายละเอียดตัวรถนะครับกระจกเนี่ยของเดิมนะครับ ตัวชุดโคมไฟท้ายเนี่ยใสๆเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ นะไม่แตกไม่ร้าวไม่มีแตกลายงานะครับคันนี้เราปรับสภาพมาให้แล้วเป็นรถพร้อมขายอยู่แล้วเนาะแล้วก็ประตูท้ายก็นี่ครับ ขึ้นสุดลงสุดเปิดได้ปกติ ไม่เคยมีการถอดไขหรือว่าร่องรอยการชนหนักนะพลิกคว่ำไม่มี ให้ดูจากตัว body ตัวรถนะครับ ให้ดูเลยนะ ให้ดูเลยของเดิม สภาพสวย แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวกล่องเก็บ รองเท้าได้หมดนะครับแล้วเรามาสังเกตนะคันนี้ไม่ค่อยได้ขนของหนัก นะครับเพราะว่าอะไรตัวชิ้นงานตรงนี้ครับ ริ้วรอยน้อยมากริ้วรอยไม่ค่อยมีแสดงว่ารถคันนี้ไม่ค่อยขนของเยอะ นะแล้วข้อดีอีกหนึ่งจุดสำหรับตัวรถ7ที่นั่งรุ่นนี้นะครับเบาะด้านหลัง พับได้แบบนี้ครับ นะแบบ 100% เลยเดี๋ยวผมไปด้านหน้าให้ดูนะ เผื่อบางท่านอาจจะมองไม่เห็นภาพ นะครับนี่ พับได้แบบ 100% ตรงนั้นเราจะเอาไว้นั่งก็ได้ นะตรงนี้เอาวางของก็ได้ นะครับสะดวกสบายมากๆนะสำหรับ Isuzu Mu-X ตัวรุ่นนี้นะคือเขาดีไซน์มาดี นะครับดีไซน์มาดีเพิ่มพื้นที่การเก็บของได้เยอะเลยนะถ้าใครสนใจคันนี้ก็นัดดูรถได้หรือจะจองออนไลน์กันเข้ามาก็ได้ที่เบอร์ 0984465222 นะครับรถจอดอยู่สุวินทวงศ์46 นะ อยู่ติดถนนเส้นสุวินทวงศ์ฝั่งขาเข้าเมืองมีนบุรีเลย นะครับทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง นะสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวให้ดูพวกระบบไฟ เป็นยังไงบ้างนะครับ เลขไมล์คันนี้ให้ดูเลขไมล์ก่อน ไมล์ 150,000เลขไมล์แท้นะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเองเนี่ยก็เป็นแบบ multifunction ไม่ต้องเก็บงานด้วยนะมีโหมด auto start stop นะครับ มีระบบชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชัน นะคันนี้ด้วยความที่เป็นรถ7ที่นั่งคันใหญ่นะครับก็จะมีระบบช่วยขับแบบนี้นะทีนี้ ในส่วนของตัวจอ touch screen จอกลาง มีระบบนำทาง Navigator มาให้ รวมถึงตัวกล้องมองหลังก็มีมาให้ใช้งานทำงานได้ปกติ นะครับ Air Auto เกียร์ Auto มีมาให้ครบ นะครับประมาณนี้นะสำหรับคันนี้ นะครับรายละเอียดตัวรถ แล้วก็ตัวเบาะรายละเอียดตัวเบาะสวยเป็นเบาะหนังอยู่แล้วเนาะเพดานก็ สะอาดสะอ้าน นะครับ เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วเสร็จสรรพเลย ถ้าใครมีเด็กเล็กนะครับคันนี้มีจอกลางขนาด 10.5 นิ้ว นะครับแล้วก็เย็นทั่วห้องโดยสารเพราะว่ามีแอร์3ตอนเลย นะครับประมาณนี้หน้ารายละเอียดตัวรถนะครับอันนี้คือเป็นรถ7ที่นั่งใครที่อยากได้รถแบบนี้ใช้งานติดต่อเข้ามาได้นะครับ Isuzu Mu-X นะครับรถสวยๆพร้อมใช้งานราคาไม่แรงนะครับ 639,000 บาทนะครับสำหรับ Mu-X คันนี้นะครับเครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้ นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะครับขอแค่เพียงโทรมาหาผมเดี๋ยวผมดูแลให้เรื่องการดูแลเรื่องเอกสารผมบอกเลยว่าไม่ยุ่งยากบัตรประชาชนใบเดียวรู้ผลเครดิตเลยนะครับว่าผ่านไม่ผ่านนะครับออกรถง่ายครับรถมือสองนะครับไม่ยุ่งยากอนุมัติผลในวันได้นะอย่างมาเช้ารับรถบ่ายรับรถเย็นกลับบ้านได้เลยยังได้เลยเพราะว่ารถที่ร้านเราพร้อมขายทุกคันนะครับใครสนใจคันนี้นะครับ Isuzu Mu-X หรือสนใจรถในช่องของผมคันไหนก็โทรหาผมได้เลยครับที่เบอร์ 0984465222 ID Line OAT 667 ครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูห้องเครื่องกันว่าสภาพเป็นยังไงสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันต่อนะครับคันนี้เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะครับตัวฝาเครื่องจะเป็นแบบนี้เลยนะครับมาพร้อม VGS Turbo แรงแน่นอนนะครับเสียงเครื่องยนต์ปกติเลยเอกลักษณ์ของเขาจะเป็นเสียงแบบนี้เนาะแล้วก็เราดูแลให้หมดเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องนะครับพวกของเหลวเราดูแลให้หมดแล้ว นะเครื่องยนต์แห้งๆพัดลมหน้าเครื่องทำงานปกตินะครับในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงครับเดิม โครงสร้างตัวรถตามซอกตามต่างๆเนี่ยเดิมหมด คานด้านหน้า รูน็อตรูกลมเดิม นะไม่มีร่องรอยการซ่อมนะครับแล้วเราก็ดูได้เลยว่าสปอตเม็ดอาร์คเห็นไหมหัวน็อตพวกเนี้ยคานด้านหน้าเนี่ยของเดิมหมด นะ เราไม่เอารถที่แบบไปจมน้ำชนหนักเอามาซ่อมหนักอะไรพวกนี้ไม่มีนะ เห็นหมดเลยนะรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับให้ดูโครงสร้าง นะครับโครงสร้างเดิม แล้วก็ตัวฝากระโปรงเองนะครับก็ยังคงเดิมนะรูน็อตรูกลมก็จะกลมแบบนี้ซีลชิลเลอร์ เดิมๆบางๆนะครับสติ๊กเกอร์ label ติดอยู่ครบ2จุด รูน็อตรูกลมนะครับ ตรงนี้ของเดิมหมดเลย นะเอาเป็นว่าใครที่สนใจคันนี้โทรหาผมได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศผมรับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศจะอยู่ตำบลไหนแห่งหนใดของประเทศไทยมีไฟแนนซ์ไปเซ็นนะอนุมัติแล้ว รับรถเองด้วยตัวเองก็ได้หรือจะให้ส่งรถสไลด์กันก็ได้นะครับผมมีเติมน้ำมันให้นะครับหรือถ้าใครต้องการความคุ้มครองผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้มีบริการฉุกเฉินให้1ปีนะครับหรือถ้าใครอยากได้ราคาพิเศษกรณีซื้อสดโทรมาหาผมได้เลยทั้งหมดนี้นะครับอยู่ที่เบอร์ด้านล่างครับ 0984465222 ติดต่อหาผมได้เลยโอ๊ตเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามตั้งแต่ต้นจนจบส่วนคลิปหน้านะครับ จะมีรถคันไหนเข้ามาให้ผมรีวิวติดตามไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ